สายมุ้งที่สถาบันอนุรักษ์ แล้วก็มีการส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรทำการปลูกในระบบของออร์แกนิกค่ะ
แล้วที่เนี่ย พวกม้งนะฮะเขาบอกว่าเขาอยากมาทำ นาข้าวที่นี่กันมาก เพราะเขาบอกว่าที่นี่เป็นหัวมังกร นะคะเป็นหัวมังกร แล้วเขาก็บอกว่าเข้ามาที่เนี่ยมันจะมีน้ำเยอะเลยนะคะ พื้นที่ในนี้จะมี 300 กว่าไร่เนี่ยเป็นภูเขา 9 ลูก มีน้ำผ่าน 4 สาย นะคะ พวกมงเขาก็บอกว่าที่เนี่ยแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ แล้วก็เป็นต้นน้ำ นะคะเป็นต้นน้ำก็คาดว่า ในอนาคตนะคะเราก็พยายามที่จะสนับสนุนแล้วให้ชาวม้งเนี่ยเข้ามาทำข้าวออร์แกนิก นะคะเพื่อที่จะให้เป็นฟาร์มออร์แกนิกที่ใหญ่ แห่งหนึ่งของประเทศไทยนะคะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพรักนะคะ วันนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์กิรณาเกียรติสกุลนักธุรกิจ ระดับไดมอนด์ของบริษัทเซนเน็ตเวิร์ก ได้นำท่านผู้ชมมา เยี่ยมชมความยิ่งใหญ่ของเมืองไทยที่อยู่บนเขาค้อแห่งนี้นะคะ ตรงนี้คือบริเวณบนเขาค้อตำบลทุ่งสมออำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ด้านหลังจะเห็นว่ามีชาวม้งกำลังก้มๆเงยๆกับการเกี่ยวข้าวพันธุ์ที่ชื่อว่าลืมผัวนะคะ เราที่ยืนกันอยู่ตรงนี้ไม่มีโอกาสได้ลืมค่ะ แต่สำหรับท่านแรกที่สามารถที่จะลืมได้อยู่ทางด้านซ้ายมือของอาจารย์นะคะ ก็คือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.เพ็ญจันทร์
สังแก้วค่ะ
สั่งแก้วนะคะ เรียนเชิญท่านอาจารย์เลยค่ะ
ค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เพ็ญจันทร์สังแก้วนะคะ อดีตก็สอนที่มหาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ค่ะ แต่แล้วปัจจุบันเกษียณมาแล้ว3 ปีนะคะ ที่ดินแปลงนี้ก็ซื้อไว้ 20 กว่าปีแล้วนะคะ
โอ้ค่ะ
เนื้อที่ทั้งหมดประมาณ 300 กว่าไร่
ค่ะ
ปีนี้นะคะได้ให้ชาวม้งค่ะ
ค่ะ
เข้ามาปลูกข้าวในพื้นที่เป็นข้าวอินทรีย์
ค่ะอาจารย์ใช้วิธีให้เขาเช่าไหมคะ
นะคะ ไม่ได้ให้เขาเช่านะ
อ๋อแล้วทำยังไงคะไม่ให้เช่าค่ะ
<laughs> ให้เขามาทำฟรีนะคะ เพราะว่าคือตัวอาจารย์เองเนี่ยจะคุ้นเคยกับพวกชาวเขา
ค่ะ ค่ะ
ทุกชนเผ่านะคะ ทั้งลีซอทั้งม้งเพราะว่าเราสอนทางด้านบริหารธุรกิจ
ค่ะ
แล้วก็มาชวนเขามาทำงานวิจัยนะคะ
ค่ะ
ให้เขารู้จักทำมาค้าขายโดยเอาวัฒนธรรมของเขาเนี่ย มาขายนะคะเราจะเห็นเขาขายเสื้อผ้าอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็เกิดจากงานวิจัยของเรา
ค่ะ อ๋ออาจารย์ทำวิจัยในเรื่องของวัฒนธรรมที่เชื่อมโยงสู่ตลาดค่ะ
ค่ะ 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 แล้วก็พันธุ์ข้าวด้วยนะคะ พันธุ์ข้าวไร่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีอยู่หลายหลายพันธุ์มากนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คุณกอแก้วเองก็เป็นทีมวิจัยของเราด้วยนะคะ
ค่ะ นั่นหมายความว่าอาจารย์ขาขออนุญาตก็คือพื้นที่ดินผืนนี้บนภูเขาเนี่ยบนเขาค้อเนี่ยเป็นของอาจารย์หลายหลายร้อยไร่อย่างนี้นะคะ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
หลายร้อยไร่แต่ว่าไม่ได้เก็บสตางค่าเช่า
ค่ะ
คุณค่าทางจิตใจที่ท่านอาจารย์ได้มอบก็คือว่ามีเงื่อนไขเดียวก็คือขอให้ตามแนวทางขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็คือ
ค่ะ
ชีวิตปลอดภัยนะคะทีนี้ปลอดภัยอย่างไรก็ได้รับแรงสนับสนุนนะคะ
ค่ะค่ะ
จากคนที่ไม่มีสิทธิ์ลืมหัวเหมือนอาจารย์นะคะ
เออ
ก็คือท่านอาจารย์กุ้งนะคะ
ค่ะ
ที่ได้มีโอกาสมาตรงจุดนี้นะคะดิฉันกอแก้ววชิรมนค่ะประธานสถาบันเศรษฐกิจพอเพียงเครือข่ายเกษตรอินทรีย์เพชรบูรณ์ค่ะ ในส่วนที่เป็นภารกิจหลักของเรานั่นก็คือเรื่องของการส่งเสริมพี่น้องให้มาทำเกษตรอินทรีย์ พื้นที่เป้าหมายของเราก็คือที่เพชรบูรณ์นะคะ ในส่วนของบนพื้นที่เขาค้อเนี่ยมีนัยสำคัญเรื่องราวของข้าวไร่ค่ะเพราะว่าข้าวก็คือชีวิตนะคะข้าวไร่เนี่ยองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเคยมีพระราชดำรัส ใจความว่า ในอนาคตข้าวไร่มีความสำคัญมากเพราะว่าเป็นข้าวที่ใช้แต่น้ำฝนแล้วก็ปลูกตามฤดูกาลตรงนี้เป็นนัยสำคัญว่าถ้าหากอนาคตนะคะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย คนสามารถที่จะปรับเปลี่ยนการทำนาที่น้ำท่วมหรือพื้นที่ภาคกลางที่ไม่สามารถทำนาได้เนี่ยขึ้นมา ปลูกข้าวไร่ได้ข้าวไร่จะเป็นอนาคตของมวลมนุษยชาติข้าวไร่จะมีความสำคัญปัจจุบันนี้มันมีความสำคัญอย่างมากแล้ว สถาบันเศรษฐกิจพอเพียงพยายามจะอนุรักษ์สายพันธุ์ข้าวไร่เอาไว้นะคะโดยใช้พื้นที่ในโซนบนของจังหวัดเพชรบูรณ์ตั้งแต่น้ำหนาวเขาค้อลมเก่าเนี่ยนะคะเป็นพื้นที่ที่ทำการ ส่งเสริมการผลิตข้าวออร์แกนิกซึ่งก็มีหลายสายพันธุ์ด้วยกัน
ค่ะ
ตรงนี้ ภายใต้การส่งเสริมให้เกษตรกรทำแล้วเรามีการออกรับรองมาตรฐานเป็นของสถาบันที่เรียกว่ามกพช.มาตรฐานเกษตรอินทรีย์เพชรบูรณ์นะคะให้กับพี่น้อง ได้มีการความร่วมมือกับท่านดร.เพ็ญจันทร์เนี่ยโดยการมาทำเหมือนเป็น นิคมหรือว่าเป็นพื้นที่ออร์แกนิก ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ พี่น้องอาจจะ ไปทำคนเดียวก็จะโดดเดี่ยว
ค่ะก็รวมกลุ่มค่ะ
แล้วก็ไม่มีเพื่อนค่ะแล้วก็เราก็เลยพยายามจะมาแบ่งเป็นแปลงเป็นแปลงแล้วเอาพี่น้องเราเข้ามาส่งเสริมกระบวนการการผลิต
ค่ะ ค่ะ
โดยการใช้ชีวภาพโดยการใช้กระบวนการออร์แกนิกเข้ามาบริหารจัดการ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งก็ลงตัว
ค่ะ
กับเซนเน็ตเวิร์ก เกษตรเซนวันนี้ ได้นำพาให้พื้นที่นี้ ได้ใช้ชีวภาพแบบลดต้นทุนแล้วเพิ่มผลผลิต ซึ่งในกระบวนการผลิตเรามีผลิตภัณฑ์ของเซนเน็ตเวิร์กที่จะมาช่วยให้เมล็ดพันธุ์ข้าวนี้อุดมสมบูรณ์ซึ่งอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วโดยธรรมชาติแต่จะอุดมสมบูรณ์ยิ่งขึ้นมันน่าลุ้นมันน่าลองว่าจะเกิดอะไรขึ้นบนพื้นที่นี้ที่เรียกว่าเขาค้อ โอ้สุดยอดเลยค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมคะซ้ายขวาข้าวคนละสีคนละพันธุ์แต่อย่างไรก็ทุกพันธุ์ก็ท่วมศีรษะอาจารย์กิรณาค่ะแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะของเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ ทำกันด้วยระบบของชีวภาพไม่พึ่งเคมีและวันนี้นอกจากไม่พึ่งเคมีแล้ว ยังได้รับการสนับสนุนจากบริษัทเซนเน็ตเวิร์กได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเซนเน็ตเวิร์กแล้วมารอลุ้นกันว่าเราจะได้ผลิตภัณฑ์เพิ่มขึ้นอย่างไรค่ะ เกษตรเซนได้มาพิสูจน์ให้ท่านผู้ชมได้ เห็นว่า เรามีข้าวพันธุ์ลืมผัว กองใหญ่ที่สุดในโลกยืนยันถ้าไม่เชื่อมาท้าพิสูจน์กันที่
The Princess at เขาค้อฟาร์มค่ะ
อยู่ที่ตำบล
ทุ่งสมอค่ะ อำเภอเขาค้อ
อำเภอ เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะเรายืนอยู่นี่น่าจะ
เพชรบูรณ์ค่ะ
เกือบ30 คนโอบ กับเมล็ดพันธุ์ข้าวลืมผัวกองใหญ่ที่สุดในโลกนี้ค่ะ
在地只曾多家，老主曾多些，马西路西kia，马西kia老包做坚强，莫浪诺。